สวัสดีครับ วันนี้จะพามาทำสื่อการสอนโดยการใช้เกมนะครับ โดยเกมที่เราจะมาทำกันในวันนี้เรียกว่า Vonder go นะครับ ซึ่งจะเป็นลักษณะของตัวเกมคล้ายๆกับเกม Kahoot แต่ว่าน่าจะสนุกและตื่นเต้นมากกว่า เพราะว่าลักษณะของการดำเนินเรื่องจะใช้เป็นตัวละครในการดำเนินเรื่องแล้วก็มีการต่อสู้กันกับ monster นะครับ น่าจะทำให้เด็กๆที่ได้ใช้ในเรื่องของสื่อตัวนี้น่าจะสนุกสนานมากขึ้น เพื่อไม่เสียเวลาเราไปลุยกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เราไปที่ Google นะครับ แล้วก็ search คำว่า Vonder go นะครับ แล้วก็มาดูตรงลิงก์แรกเลยนะครับ Vonder go ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไป อพอมาถึงหน้านี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ต้องมาทำการ sign up ก่อนนะครับ ก็คือลงทะเบียนก่อน คลิกเข้าไปที่ sign up เลยนะครับ พอมาหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นหน้าลงทะเบียนนะครับ พิมพ์ชื่อนามสกุลนะครับ อันนี้นามสกุลนะครับ แล้วก็อีเมล อันนี้เป็น password อันนี้ confirm password ก็พิมพ์ตัวเดิมนะครับ ตรงนี้จะเป็นประเทศนะครับ เราก็เลือกประเทศไทย พิมพ์เอาเลยก็ได้นะครับ เป็น Thailand อันนี้ก็ติ๊กถูกตรงนี้นะครับ I have read and agree to นะครับ แล้วก็กดตรงคำว่า sign up เลยนะครับ นี่ขึ้นมาตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ แสดงว่า เข้าสู่ระบบเรียบร้อยนะครับ ลงทะเบียนเรียบร้อยอ่ะขั้นตอนต่อไปเราเข้าไปใช้เลยนะครับ มาตรงนี้นะครับ ตรงอีเมล ก็ใส่อีเมลที่เราสมัครไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ใส่ password เข้าไป แล้วก็เลือกตรง login นะครับ พอเข้ามาในหน้านี้เสร็จเรียบร้อย ฝั่งซ้ายมือตัวนี้ก็จะเป็น manage challenge นะครับ edit profile อันนี้ก็สามารถแก้ชื่อแก้อะไรที่เป็นโปรไฟล์ของตัวเองได้นะครับ อันนี้เลือกอ่านี่เลือกเพศนะครับเลือกเป็น male แล้วกันนะครับ วันเดือนปีเกิด job งานนะครับ อ่ะมาตรงนี้แล้วกันนะครับ manage challenge นะครับ พอเป็น manage challenge เห็นได้ว่ามาดูฝั่งซ้ายฝั่งขวาตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น free beta ก็คือเป็นในเรื่องของการ พัฒนาอยู่นะครับ เป็นฟรีอยู่ยังไม่ได้เสียตังค์นะครับ ซึ่งจำนวนสมาชิกที่สามารถเข้าได้เล่นเกมก็อยู่ที่ ห้าสิบ คนนะครับ ซึ่งจำนวนนักเรียนของเราถ้าไม่เกิน ห้าสิบ ก็สามารถใช้ได้นะครับ อ่ะก่อนอื่นมาตรงนี้เลยนะครับ ตรง create challenge นะครับ เลือกคลิกตรงนี้เลย พอคลิกเข้ามาปุ๊บก็จะมาในหน้าที่เราจะมาต้องมาสร้างคำถามนะครับ ก่อนอื่นมาที่ challenge name ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมตั้งชื่อว่า quiz แล้วกันนะครับ จะตั้งชื่อเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ เพราะว่าคนไทยเป็นคนสร้างนะครับ ต่อไปเลือก subject นะครับ รายวิชาที่เราจะสร้าง เมื่อกี้เป็นชื่อนะครับ ชื่อแบบทดสอบนะครับ คราวนี้อันนี้ก็เป็นรายวิชาเราจะเลือกตรงไหนก็ได้นะครับเนี่ยมีให้เลือกหลายวิชานะครับ มีเคมี มีอังกฤษ มีคอมพิวเตอร์ มี engineer entertainment มีหมดนะครับ แล้วแต่จะเลือกฟิสิกส์ก็มีไทยก็มีนะครับ ผมเลือกตรง other แล้วกันเพราะว่าน่าจะรวมๆหลายอย่าง ทีนี้มาดูด้านล่างนะครับ ตัวนี้จะเป็น select and answer type นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของการเลือกนะครับว่าลักษณะของการสร้างข้อสอบของเราเนี่ยจะสร้างเป็นลักษณะแบบไหน ถ้าเป็นอันแรกจะเป็น single select text ก็จะเป็นลักษณะของการเลือกอที่เป็นตัวหนังสือ เพียงแค่ใช้คำตอบเพียงข้อเดียวถึงข้อเดียวนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น single select image ก็คือเป็นลักษณะของการเลือก choice ที่เป็นรูปภาพที่เป็นคำตอบเพียงรูปเดียว ส่วนตัวนี้ก็เป็น multi select text ก็คือคำตอบที่เป็นตัวหนังสือที่มีข้อถูกอยู่ สอง ข้อนะครับ ส่วน multi select image ก็คือ เป็นลักษณะของการเลือกคำตอบที่มันเป็นรูปภาพที่มีหลายคำตอบนะครับ และด้านล่างสุดก็คือ ordering ก็คือเป็นลักษณะของการออกข้อสอบที่เป็นการเรียงลำดับ อลองมาสร้างแบบแรกก่อนเลยแล้วกันครับ แบบง่ายๆก็เป็น single select text นะครับ อันนี้เป็น question หนึ่งนะครับ question หนึ่งนะครับ ก็เอาคำถามง่ายๆแล้วกันนะครับ เป็นคณิตศาสตร์เอาง่ายๆ อย่างเช่นสองบวกสี่นะครับ มีค่าเท่ากับ เท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นคำถามนะครับ ซึ่งคำถามตัวนี้เห็นได้ว่าเราสามารถพิมพ์เนี่ย อันนี้คือตัวเลขที่เป็นตัวที่เราจะบ่งบอกว่าเราสามารถพิมพ์ได้กี่ตัวอักษรนะครับ ถ้าเราพิมพ์เพิ่มเห็นได้ว่าตัวเลขมันก็จะค่อยๆลดลงนะครับ นะครับ อันนั้นห้ามเกินนะครับ ถ้าห้ามเกิน พิมพ์เกินแล้วก็มันจะไม่โชว์ในในคำถามนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น add question image ก็คือสามารถ add รูปภาพเข้าไปได้ด้วยนะครับ ถ้าสมมติเป็นคำถามที่มันมีรูปภาพเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็ add ภาพเข้าไปด้วยก็ได้นะครับ อันนี้คือโจทย์นะครับ พอได้โจทย์เสร็จเรียบร้อยก็มาดูที่ในการสร้างคำถามนะครับ answer option นะครับ อันนี้คำถามเราก็ใส่โทษทีนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของการสร้างคำตอบนะครับ เราก็สามารถใส่คำตอบลงไปเป็น answer option นะครับคำตอบแรกสมมติในคำตอบที่ถูกเลยนะครับสองบวกสี่ก็ได้หกคำตอบที่สองสมมติเป็นแปดทีนี้ในลักษณะของการให้เติมตรงนี้มันมีอยู่แค่สองตัวนะครับ เราก็สามารถเพิ่มได้ก็มาคลิกตรงนี้นะครับ add an answer option นะครับ อันนี้ก็จะได้เป็นตัวเลือกที่เพิ่มขึ้นนะครับ หลังจากที่ได้สองตัวแล้ว สมมติตัวนี้ตอบสิบแล้วกันนะครับ อันนี้ สิบสอง พอเราสร้างคำตอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ สร้าง choice เสร็จเรียบร้อย เราก็ต้องมาเลือกด้วยว่าข้อไหนถูกนะครับ ตอนนี้สองบวกสี่ได้หกเราก็มาติ๊กตรงนี้นะครับ พอขึ้นสีเขียวตัวนี้ปุ๊บ อ่า ก็คือเป็นลักษณะของ choice ตัวนี้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ ทีนี้ถ้าดูด้านล่างตัวนี้ก็จะเป็นคำว่า explanation นะก็คือเป็นลักษณะของคำที่เป็นคำอธิบายเพิ่มเติมนะครับ หลังจากที่เด็กตอบ เด็กอาจจะตอบผิด หรือว่าต้องการคำอธิบายก็สามารถมาเขียนคำอธิบายเพิ่มเติมลงไปตรงนี้ได้นะครับ แต่นี้ผมไม่ใช้แล้วกันนะครับ ปิดตรงนี้ไว้ อันนี้ก็คือตรงที่เราสามารถมาเลือกเวลาที่ใช้ในการตอบคำถามนะครับ ก็จะมี สิบห้า วินาที สามสิบ วินาที หกสิบ หรือว่า เก้าสิบ วินาทีก็เลือกได้หมด ข้อนี้ผมเลือกแค่ สิบห้า วินาทีแล้วกันนะครับ นี่คือครบหมดเรียบร้อยก็กดคำว่า save อันนี้ข้อแรกนะครับ ต่อไปถ้าจะสร้างอีกนะครับ เราก็มาเลือกตรงนี้เลยนะครับ ว่าเราจะสร้างในรูปแบบไหนที่เป็นคำถาม สมมติผมสร้างที่เป็นแบบ single select image นะครับ ก็คือสร้างโดยเป็นลักษณะของอาการใช้ในการคลิกคำตอบที่เป็นรูปภาพนะครับ โดยคำตอบเป็นคำตอบเพียงแค่หนึ่งคำตอบนะครับ สมมติผมพิมพ์ว่า ข้อใดต่อไปนี้เป็นสัตว์บกอ่าข้อใดต่อไปนี้เป็นสัตว์บก ตัวนี้ก็จะเป็น add choice ที่เป็นรูปภาพนะครับ สมมติผมไป add choice มานะครับสมมติอันนี้เลือกวัวก่อนตัวแรกนะครับ ก็จะต้องรอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ นี่มาแล้ว ตัวที่สอง สมมติเป็นค้างคาวนะครับ นี่มีสองคำตอบเราก็สามารถเลือกเพิ่มได้ก็มาตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่สาม สมมติเป็นปลาวาฬ สามารถเพิ่มได้อีกนะครับ สมมติตรงนี้เอารูปดินสอแล้วกันนะครับ อพอเลือกครบเรียบร้อยเราต้องเลือกคำตอบที่ถูกต้องด้วยนะครับ สมมุติตอนนี้ไม่ใช่สมมุติแหละ ถูกเลยนะครับ อันนี้ก็คือเลือกเป็นวัวนะครับ ทีนี้ตรงนี้ก็เราสามารถอธิบายได้ตรง explanation นะครับ แล้วก็เลือกเวลาได้ด้วย สมมติข้อนี้เลือก สิบห้า วิแล้วกันนะครับ พอเลือกเสร็จก็กดคำว่า save ก็ได้คำตอบคำถามของคำถามที่สองเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีโชว์ให้ดูนะครับ อันนี้คำถามแรกนะครับ แล้วก็ choice มีข้อถูก อันนี้ก็เป็นคำถามที่สองนี่เป็นรูปภาพ แล้วก็มี choice แล้วก็มีข้อถูก ฝั่งด้านซ้ายมือตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของการที่บอกว่าเราตอนนี้เราสร้างกี่กี่ข้อแล้วนะครับ มันก็จะมีบอกอยู่ว่า question one question two นะครับ อ่ะสร้างอันต่อไปนะครับ ผมเลือกอันแรกแล้วกันนะครับ อันนี้เป็น single select text เหมือนเดิม สมมติข้อนี้ถามว่า ออกภาษาอังกฤษแล้วกันนะครับ สามารถสร้างได้ทุกสาระนะครับ Who is Who is he นะครับ เขาเป็นใคร ทีนี้พอสร้างแบบนี้ปุ๊บเอาเขาเป็นใครก็ต้องมีรูปใช่ไหมครับมาคลิกตรงนี้นะครับ add question image สมมติผมเลือกรูปนี้แล้วกันนะครับ อ่าก็รอให้มันโหลดภาพขึ้นมา พอได้รูปเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ เราก็มาเลือก choice นะครับ ที่จะให้เด็กๆตอบ choice ข้อแรก she is a singer ข้อที่สอง he is a singer เหมือนเดิม เพิ่มอีกตัวหนึ่งก็ choice ที่สามนะครับ she is a doctor choice ที่สี่ he is a teacher สมมติคำตอบที่ถูกก็คือข้อที่สี่นะครับ ก็คลิกตรงนี้เลย ถ้าอยากอธิบายเพิ่มเติมก็มากดตรงนี้นะครับ เพื่อใช้ในการอธิบาย อันนี้ก็เลือกเวลา สมมติผมเลือกเป็น สามสิบ วินาทีแล้วกันนะครับ พอสร้างเสร็จก็คลิกตรงนี้เลยนะครับ ตรงคำว่า save ก็จะได้ข้อที่สามออกมา อีกสักหนึ่งข้อนะครับ ข้อนี้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ถามว่า what ภาษาอังกฤษเหมือนเดิมนะครับ what is it อ่ามันคืออะไร แล้วก็ไปโหลดภาพมาสมมติ จะใช้คำถามเป็นรูปตัวนี้ก็คือรูปดินสอนะครับ ต่อไปเราก็มาทำ choice นะครับ ตรงนี้ choice แรกเป็น pen choice ที่สองเป็น pencil choice ที่สามเป็น ruler choice ที่สี่เป็นเอาง่ายๆแล้วกันนะครับ book อ่าเลือกคำตอบที่ถูกนะครับ อันนี้ดินสอใช่ไหมก็เลือก pencil นะครับ ถ้าจะอธิบายเพิ่มเติมก็มาคลิกตรงนี้ อันนี้สมมุติใช้เวลาอยู่ที่ สิบห้า วิแล้วกันนะครับง่ายๆ ก็เลือกตรงนี้ save อ่ะผมลองทดลองแค่ประมาณสักสี่ข้อแล้วกันนะครับง่ายๆ พอได้แบบนี้ปุ๊บ ถ้าเลื่อนขึ้นมาด้านบนมุมขวาตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็น add cover image ก็คือสามารถ โหลดภาพที่เป็นภาพหน้าปกของคำถามตัวนี้ก่อนที่เราจะเข้ามาใช้นะครับ เราก็สามารถโหลดตรงนี้ได้นะครับ เป็นหน้าปกของของคำถามตัวนี้นะครับ ชื่อชื่อแบบทดสอบของเราเนี่ยนะครับ ก็โหลดภาพตรงนี้มา ก็จะเป็นหน้าปก อันนี้จะเป็น passing condition ก็คือคะแนนที่ผ่านนะครับ เราจะให้ผ่านกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ตอนนี้เอาอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกันนะครับ อันนี้ shuffle shuffle question ก็คือเป็นการสลับ คำถามนะครับ ก็คือสลับ ทีนี้เรามีสี่คำถามก็สลับคำถามได้ อันนี้ shuffle choice นะครับ ก็คือสลับ สลับ choice ก็คือสลับ ข้อที่เป็นคำตอบนะครับ ส่วนนี้ open for คิว แอนด์ เอ นี้เปิดอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราอยากสลับ choice ก็มาเปิดตรงนี้นะครับ อยากสลับ คำถามก็มาเปิดตรงนี้ แต่ตัวนี้ผมไม่สลับแล้วกันนะครับ เอาทดลองให้ดูง่ายๆ พอได้แบบนี้ครบหมดเรียบร้อยนะครับ เราจะสร้างเท่าไหร่ก็ได้นะ สร้างไปได้เลยนะครับ ถ้าครบหมดเรียบร้อยแบบนี้ ขั้นตอนต่อไปก็มากดตรงนี้นะครับ กดคำว่า save อ่ารอแป๊บนึง ขึ้นคำว่า successful นะครับ ก็คือสร้างเรียบร้อยแล้ว นี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่าชื่อแบบทดสอบเราควิดนะครับ พอได้แบบนี้ปุ๊บ ขั้นตอนต่อไปแล้วเราจะเล่นยังไงนะครับ เมื่อเราได้คำถามปุ๊บ ตอนต่อไปเราก็มาคลิกตรงนี้เลย ถ้าจะเราจะเริ่มเล่นให้เด็กๆ ที่เราสอนเนี่ยลองเล่นดูนะครับ ก็คลิกตรง Play Challenge นะครับ คลิกเข้าไปปุ๊บก็จะมาหน้านี้ พอมาที่หน้านี้ก็คลิกต่อตรงนี้เลยคำว่า Play นะครับ รอโหลดแป๊บหนึ่ง อ่า พอมาหน้านี้นะครับ เราก็สามารถเลือก ด่านได้นะครับ มีด่านให้เลือก นี่ จะเป็น Light Temp ก็ได้ Classic Theme ก็ได้ หรือจะเป็น อันสุดท้ายนี่เป็นธีมแบบนี้ก็ได้ แล้วแต่เราจะเลือกธีมนะครับ ว่าจะเลือกธีมแบบไหน สมมติผมเลือกอันสุดท้ายแล้วกันนะครับ ทีนี้ถ้าต้องการให้เด็กเล่นนะครับ อันนี้เป็นเลือกลักษณะของด่านแต่ละด่านมีให้เลือก หลายแบบมากนะครับ สมมติผมเลือกด่านสุดท้าย ตอนที่เด็กๆจะเข้ามาเล่นเขาทำยังไง อาจจะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code หรือพิมพ์เข้าไปในลิงก์นี้ก็ได้นะครับ สมมติผมจะลองเป็นนักเรียนนะครับ สมมติใช้ไลน์เข้านะครับ สแกน คิว อาร์ Code เลยนะครับ พอสแกนปุ๊บก็ คลิกตรงลิงก์ตรงนี้นะครับ อ่าพอเข้ามา เราก็สามารถ เลือกตัวละครได้นะครับ สมมติตัวนี้ผมเลือกตัวละครเป็น ปลาแล้วกันนะครับ กด next ต่อไปก็พิมพ์ชื่อนะครับ พิมพ์ชื่อเสร็จก็กดคำว่า finish อ่าเห็นไหมครับ น้องไก่ก็จะเข้ามาแล้ว ตัวแรก ผมจะเอาอีกสักตัวหนึ่งนะครับ นี่เข้ามาสองตัวเรียบร้อยแล้ว อ่ะขั้นตอนต่อไป เราก็ให้นักเรียนเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ตามจำนวนนักเรียนที่เราสอน ตอนต่อไปก็ไปคลิกตรงคำว่า start เลยนะครับ รอจนเวลาเริ่ม นี่นะครับมาแล้ว นี่ต้องมาจัดการ monster เหล่านี้นะครับ ลองคิดดูนะครับ ถ้านักเรียนเราเยอะๆเนี่ยจะสนุกแค่ไหน มาแล้วนะครับสองตัวนี้ อันนี้ let's play about quiz นะครับ ถ้าเราเริ่มก็มากดตรงนี้เลยนะครับคำว่า go พอกดปุ๊บเขาก็จะบอกว่าคำถามเป็นเลือกตอบ สองบวกสี่เท่ากับเท่าไหร่ อ่าเราก็ต้องรอนักเรียนตอบนี้สิบห้าวินะครับ สมมุติคนนี้ตอบไป นี้ตอบไป อ่า ตอบเรียบร้อยทั้งสองคนเรียบร้อย อันนี้ตอบถูกหนึ่งคนอ๋อคนตอบไม่ถูกก็จะโดนในแบบนี้นะครับ นี่นะครับ มีวิเคราะห์ผู้เรียนด้วย หลังจากตอบเสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับ ถูกหนึ่งคน ผิดหนึ่งคนนะครับ หนึ่งคนที่ผิดเลือกคำตอบข้อไหนนี่มีบอกนะครับ ก็เลือกที่แปด อันนี้ time out คือหมดเวลา ส่วนตัวสีเหลืองนี่ไม่ผมไม่แน่ใจนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือผิด อันนี้ถูก ถูกหนึ่งผิดหนึ่งนะครับ ลองข้อต่อไปดูนะครับ นี่มีบอก ranking ด้วยลำดับนะครับ ว่าเมื่อกี้ใครตอบได้แล้วได้คะแนนเท่าไหร่นะครับ เมื่อกี้ตอบถูกหนึ่งคนนะครับ ในหกสิบเอ็ดกับศูนย์ข้อต่อไปก็มาคลิกตรงนี้เลยนะครับคำว่า go เหมือนเดิม คราวนี้จะเป็นลักษณะของการเลือก image choice นะครับ ถามว่าข้อใดต่อไปนี้เป็นสัตว์บก อ่ะตอบเรียบร้อยแล้ว ดูซิว่าจะถูกไหม อ่ะถูกทั้งสองคนเลยนะครับ นี่ถูกทั้งสองคนนะครับ นี่มีวิเคราะห์ผู้เรียนเรียบร้อยด้วยนะครับ ถูกต้องสองผิดไม่มีนะครับ มาดูข้อต่อไปเลยนะครับ next เนี่ยด้านบนจะบอกนะครับว่าข้อที่เท่าไหร่แล้วนะครับ นี่ ranking บอกนะครับ ว่าได้คะแนนเท่าไหร่ อันนี้ต่อไปข้อที่สามนะครับ กด go เหมือนเดิม อ่าคำถามคือ who is he เขาเป็นใคร อ่ะตอบมาทั้งสองคนเรียบร้อย อ่ะตอบถูกทั้งคู่นะครับ นี่นะครับ correct สองนะครับ มีวิเคราะห์ผู้เรียนด้วยนะครับ ว่าเป็นยังไงตอบถูกกี่คนนะครับ บอกเป็นตัวเลขเลย ข้อต่อไป ส่วนมากข้อท้ายๆนี่ ตัวบอสจะออกมานะครับ ดูข้อสุดท้ายนี่ ranking นะครับ กดไปเลยข้อสุดท้าย What is it? อ่ะตอบไปสองคน เอาละ ผิดทั้งคู่นะครับ นี่เห็นไหมผิดทั้งสองนะครับ นี่จัดการบอสเรียบร้อย และสุดท้ายก็จะสรุปนะครับว่าผู้เรียนของเราแต่ละคนเนี่ยได้คะแนนเท่าไหร่อันดับที่เท่าไหร่อย่างเช่นวันนี้ก็เลขหนึ่งก็ได้อันดับที่หนึ่งนะครับอันนี้เลขสองก็ได้ลำดับที่สองนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านนะครับที่จะนำสื่อการสอนสนุกๆไปสอนเด็กๆของพวกเรานะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีนะครับถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับขอบคุณมากครับ